กราบขอบพระคุณท่านประธานครับผมอำพลจินดาวัฒนะ กรรมาธิการครับ ใช้เวลาครึ่งนาทีเท่านั้นนะขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเฉลิมชัยเครืองามนะครับที่ได้กรุณาให้คำแนะนำประเด็นเห็นตรงกัน เรื่องของพรบผู้สูงอายุแห่งชาตินะครับ เราจะไปเป็นข้อเสนอแนะอยู่ในรายงานอีกฉบับหนึ่งคือการพัฒนาระบบกิจการรองรับ ระบบกิจการผู้สูงอายุเพื่อจะให้มันมุ่งไปค่อนข้างโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุ บังเอิญฉบับนี้เราพยายามมองเรื่องสังคมสูงวัยที่มันใหญ่กว่านั้นไปเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรเยอะมากที่เราได้คุยกันไปเพราะฉะนั้นแต่ในส่วนของกิจการผู้สูงอายุซึ่งมัน สัมพันธ์กับเรื่องพรบฉบับนั้นค่อนข้างมากแล้วก็เห็นด้วยครับว่ามันออกมาตั้งแต่สมัยสังคมเราไม่เป็นแบบนี้วันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเพราะฉะนั้นอันนั้นเนี่ยน่าจะเป็นข้อเสนอที่สำคัญอันหนึ่งต้องขอบพระคุณท่านประธานครับขอบพระคุณไปถึงคุณหมอเฉลิมชัยที่ได้กรุณาให้ข้อคิดเห็นไว้ครับขอบพระคุณครับ